ต้นโกสน สิบ แถมหนึ่งมาแล้วครับ ในราคาเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทจัดส่งฟรีครับผมนะแล้วแถมปุ๋ยให้ครึ่งกิโลด้วยเป็นไงพี่น้องครับผม นี่ก็เป็นเขาแกะทองคำโบราณครับ และนี่ก็เขาแกะทองคำครับความเหมือนที่แตกต่างวันนี้มีอะไรกันบ้างเรามาดูกันครับผม เรามาเริ่มจากต้นนี้กันก่อนเลยทีเดียวครับผมนะเขาแกะทองคำโบราณครับเขาแกะทองคำโบราณนั้นจะเป็นใบใหญ่นะครับผมนะเข้าสีเป็นสีเหลืองครับผมนะหรือสีส้มนะฮะนี่สวยๆแบบนี้ครับนะยอดกำลังเดินดีสูงด้วยนะครับผมนะเขาแกะทองคำโบราณหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีครับเรามาดูต้นต่อไปกันเลยทีเดียวครับผม ต้นนี้เขาแกะทองคำครับผมเห็นไหมสังเกตว่าใบจะเล็กกว่าครับแต่ความโค้งความงอเหมือนเขาแกะนั้นเหมือนกันเลยทีเดียวครับผมนะเขาแกะทองคำต้นนี้ครับสวยๆกันเลยทีเดียวในราคาเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเขาแกะทองคำครับดูต้นต่อไปครับ ต้นนี้มีชื่อว่านกฟลามิงโก้ครับนกฟลามิงโก้นั้นจะเป็นสีชมพูนะครับผมแหม เข้ากับโต๊ะเก้าอี้ที่วางเลยทีเดียวเอ้าสวยๆแบบนี้ช่อพุ่มเยอะเลยทีเดียวครับนะสามช่อเลยทีเดียวนะครับคุณได้ฟอร์มพุ่มกันไปเลยไปเปลี่ยนกระถางใหญ่ๆได้เลยครับนกฟลามิงโก้ครับสวยงามแบบนี้ครับผมนะต้นต่อไปครับ ต้นนี้มีนามว่าแก้วไพลินครับแหมใบกลมสีแดงครับผมนะแก้วไพลินนี่ใบสวยมากเลยทีเดียวครับผมไปเปลี่ยนกระถางสวยๆให้น้องครับรับรองครับว่าน้องจะสวยงามให้คุณได้โดดเด่นเฉิดฉายแน่นอนครับแก้วไพลินครับผมดูต้นต่อไปกันครับ ต้นนี้มีนามว่ากุหลาบแดงครับกุหลาบแดงนี่ใบใหญ่สวยฟอร์มสวยครับผมนะกุหลาบแดงครับข้าวสีจะเป็นสีแดงกันเลยทีเดียวครับผมนะใครรับก็เอาไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีครับกุหลาบแดงครับผม และต้นนี้ครับมีนามว่าสีประเสริฐครับสีประเสริฐนี่ สีสวยนะครับกระดูกสีแดงครับใบสีเหลืองครับผมนะจะเข้าสีกลายเป็นสีแดงครับพี่น้องครับสีประเสริฐครับผมนะใครรับก็เอาไปได้เลยไม้หายากครับสีประเสริฐฮะต้นต่อไปครับผม ต้นนี้ครับ สังทองครับผมนะต้นนี้สังทองฮะ นะใครรับสังทองก็เอาไปได้เลยครับฟอร์มสวยนะครับสังทองนี่ก็เป็นไม้แพงเหมือนกันนะครับผมนะแต่ให้ไปในราคาเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีครับสังทองฮะ ต้นต่อไปครับผม ต้นนี้มีนามว่าเพิดกระจีครับ
เลิศเลิศ
เลิศกระจีฮะนะเลิศขจีสวยๆแบบนี้ครับ เลิศใช่ไหม
ค่ะ
อ่าเลิศฮะ <laughs> เลิศกระจีครับผมนะสวยๆแบบนี้ครับเอาไปได้เลยครับผมนะไม้หายากครับนี่ไม่คุ้นชื่อกันเลยทีเดียวมีใครรับก็เอาไปได้เลยเลิศกระจีครับผม
หายาก
ต้นนี้มีนามว่าเนปาลครับเนปาลนี่ ใบเขาจะเป็นจุดๆแบบนี้ครับเนปาลสวยนะครับผมนะนี่ถ้าออกใบออกสีเต็มที่นี่รับรองครับงามเฉิดฉายไม่เป็นรองใครเลยสำหรับเนปาลครับผมนะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นต้นต่อไปครับผม ต้นนี้มีนามว่ามงกุฎเพชรครับมงกุฎเพชรสวยๆแบบนี้ดูฮะ นะเข้าสีจะเป็นสีชมพูครับผมนะมงกุฎเพชรครับ ดูฮะใบเขาจะออกมาแหลมๆแบบนั้นครับผมนะมงกุฎเพชรเอ้าใครสนใจต้นไหนโทรมาได้ที่เบอร์ศูนย์ หก สาม หก เก้า เจ็ด สี่ หก หก สี่นะครับผมนะนี่ไม้สวยๆแบบนี้รอคุณอยู่ชมต้นต่อไปกันเลยครับ ต้นนี้มีชื่อว่าพรสวรรค์ครับพรสวรรค์นี่ ไม้นะก้านยาวฮะใบใหญ่ครับผมนะ สวยงามครับเป็นไม้โตไวนะครับผมนะพรสวรรค์ครับสีสวยด้วยนะครับผมนะสำหรับพรสวรรค์นี่สวยๆแบบนี้รับไปได้เลยครับพรสวรรค์ครับผม ต้นนี้มีชื่อว่าราศีเมษครับผมราศีเมษราศีแห่งไฟครับนี่ดูดความชั่วร้ายในบ้านในเรือนของเราไปหมดเลยครับผมราศีเมษครับนะสวยครับนะเป็นสีส้มนะฮะสำหรับราศีเมษครับผมฟอร์มแน่นพุ่มสวยครับต้นนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีครับนะต้นต่อไปครับ ต้นนี้มีนามว่าพลักครับผมนะพลักสวยๆครับนี่ฟอร์มสวยใบยาวหยดเยิ้มเลยทีเดียวข้าวสีจะเป็นสีชมพูนะฮะพลักครับผมนะนี่เขาจะเป็นสีเขียวขาวก่อนพอเขียวขาวเสร็จแล้วนี่จะเป็นสีชมพูให้คุณครับถ้ายิ่งสีขาวเยอะครับผมนะแสดงว่านั่นแหละครับนะสีชมพูครับผมถ้าเขียวเยอะนั่นคือโคลโรฟิลครับผมนะต้องหาแสงให้เป็นสีขาวแบบนี้สวยๆเลยนะครับผมนะอ่ะต้นต่อไปครับ ขุนเหล็กนะฮะขุนเหล็กสองช่อสวยๆใบใหญ่ๆใครชอบใบใหญ่ครับผมนะสำหรับขุนเหล็กครับสีสวยนะฮะขุนเหล็กใบใหญ่สีชมพูพี่น้องเอ้ยไม่ต้องบอกใครเลยทีเดียวครับผมนี่ยิ่งเป็นสีเหลืองเยอะแบบนี้สีชมพูจะมาให้คุณสวยๆกันเลยทีเดียวขุนเหล็กครับผมนะอ่ะต้นต่อไปครับ ใครอยากได้ไม้ฟอร์มสวยๆครับพลาดไม่ได้สำหรับท่าวาสุกีครับผมนะอยู่แดดครึ่งวันสบายๆดูนี่ฮะสีกำลังเข้าสีนะพี่น้องนะจากสีเหลืองกลายเป็นสีชมพูชมพูกลายเป็นแดงครับแม่ท่าวาสุกีครับเป็นไม้ที่ใบทนมากนะครับผมนะร่วงยากครับสามารถทนแดดได้ด้วยท่าวาสุกีครับผมต้นต่อไปครับ ต้นนี้สายพินครับสายพินเป็นไม้ใบยาวครับสีดำแดงฮะนะนี่สามารถเลี้ยงแดดได้นะพี่น้องนะสายพินครับผมนะใครชอบไม้ใบยาวสีดำแดงเอาไปได้เลยครับสำหรับสายพินครับผม ต้นต่อไปครับ ต้นนี้อุปราชลานองครับผมนะสีสวยใบสวยดูฮะดูฮะดูกระดูกเขาสิครับสวยขนาดนี้ครับผมนะแหมสวยงามเสียขนาดนี้นะอุปราชลานองครับผมนะใครรับก็เอาไปได้เลยอุปราชลานองครับผม นี่เรามาเที่ยวจังหวัดอุทัยธานีครับผมใช่ครับต้นนี้จังหวัดอุทัยธานีครับผมนี่ใครอยู่อุทัยครับหรือรักสาวอุทัยก็เอาไปได้เลยครับผมนะตับจังหวัดนี่หายากพี่น้องเก็บได้เก็บเลยทีเดียวเพราะอุทัยธานีนี่มันสวยสวยครับผมนะอุทัยธานีสองยอดกันไปเลยทีเดียวครับผม เจ้าเงาะครับผมนี่ใครรับสังทองไปก็เจ้าเงาะไปด้วยนะจ๊ะเจ้าเงาะนี่เป็นไม้สวยหายากกันเลยทีเดียวครับผมนะเป็นไม้เก่าเลยทีเดียวสำหรับโกสนนะฮะใครจะไปจัดสวนนี่พลาดไม่ได้สำหรับเจ้าเงาะครับผมนี่สวยงามแบบนี้ครับในราคาเพียงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นรับกันไปได้เลยครับผม เรามาเอาไม้ใบตีกันบ้างครับผมนะไม้ใบตีนี่มักจะแดงครับต้นนี้ตีชฎาครับผมตีชฎาเนี่ยลายเส้นเขาสวยงามกันเลยทีเดียวครับสำหรับตีชฎาครับผมนี่สวยๆแบบนี้ในราคาเพียงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีครับเบอร์โทรอีกทีได้ไหมในหัวได้ครับผมนะศูนย์ หก สาม หก เก้า เจ็ด สี่ หก หก สี่นะครับผมนะเอาต้นต่อไปกันเลยครับ ต้นนี้ชื่อว่าพระพันวษาครับผมนะพระพันวษานี่เป็นไม้สวยมากนะครับผมนะสมชื่อเลยทีเดียวฮะนะครับก็เอาไปได้เลยพระพันวษาครับข้าวสีจะเป็นสีชมพูนะครับผมสายสีสันนี่จัดจ้านแน่นอนนะฮะสำหรับพระพันวษาครับผม นี่สวยๆแบบนี้รับกันไปได้เลยครับ จังหวัดลพบุรีครับแหมนานๆมาทีครับผมนะนี่เป็นปีเลยฮะเพิ่งจะมาครับผมทำยากอยู่เหมือนกันนะครับกว่าจะได้ไซส์มาครับ นะจังหวัดลพบุรีสวยๆแบบนี้ครับสำหรับคนที่ชอบสีเหลืองนะครับนะใบยาวบิดเป็นเกลียวนะครับผมนะสวยงามครับ อ่ะต้นต่อไปครับ ต้นนี้สีสง่ากลายครับผมสีสง่ากลายเนี่ยใบครับผมนี่ใบจะเป็นเกลียวแล้วก็มีสีสีชมพูครับผมนะสวยงามครับใบใหญ่กว่าปกตินะฮะถ้าเป็นใบธรรมดามันจะเป็นใบกลมครับสำหรับสีสง่าแต่นี่สีสง่ากลายคุณจะได้ไม้สวยๆกันไปเลยทีเดียวครับมีแต่คนถามหาครับสำหรับสีสง่ากลายครับผม ต้นนี้อีเหนาเหลืองครับผมนะอีเหนาเนี่ยนะครับดั้งเดิมเลยทีเดียวสีเหลืองครับผมต้นนี้ฮะนะไม่ค่อยมีของใครครับอีเหนาเหลืองครับผมนี่ได้มาจากผู้เชี่ยวชาญในการเพาะโกสนโดยเฉพาะเลยครับอีเหนาเหลืองครับผมนะใครรับก็เอาไปได้เลยครับ สวยๆแบบนี้ครับผมนะอ่ะต้นต่อไปครับ ปิดท้ายด้วยต้นนี้ครับพิเศษครับผมนะนกสลายุครับจากราคาสามร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนะไซส์หกนิ้วนะครับหายากมากครับนกสลายุครับให้ไปในราคาเพียงสองร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีครับผมนะการันตีความสวยครับดูหางสิครับเหมือนหางนกกันเลยทีเดียวครับนกสลายุครับผมนะสนใจต้นไหนก็โทรมาได้ที่เบอร์ศูนย์ หก สาม หก เก้า เจ็ด สี่ หก หก สี่นะครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับผม